สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อยเรืองแสน รถขยะ เจ้าสิถอย ข้อยสิไป นี่ก็อยู่ที่บ้านนะคะ กงไม้เห็นแหงๆ สิ อยู่ชั้น 3 เด้อพี่น้อง ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 นี่ ตรงนี้นะคะ ตรงนั้น อยู่ชั้น 3 พี่น้องเคยเบิ่งคลิปก็สิเห็นฮู้กันดีเนาะ อยู่ชั้น 3 เป็นอพาร์ตเมนต์ เป็นสตูดิโอ นี่ แล้วผักหอมผักบัว อันนี้คือเพื่อนบ้านขายของ หมากอีหยังคือมาตกบนลงร้านผลไม้ วันนี้ก็จะไปตลาดนัดกันนะคะ เสียงดังหน่อยนะคะ ไปไปพี่น้อง ไป ไปตลาดนัดคลองถมด้วยกัน ก็จะไปซื้อของเอาไว้ทำกินแต่ละอาทิตย์ เพราะว่าอยู่ตลาดนัดก็จะราคาถูกหน่อยจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็จะเป็นเอาไว้ทำกินกับแม่นวล เพราะว่าแม่นวลจะไปร้านจีนซื้อข้าวเหนียวไว้ ข้าวเหนียวใกล้จะหมดแล้ว ลูกข้าวเหนียว แม่ไปสีข้าว ลูกไปหาแนวกิน แม่ไปสีข้าว มื้อนี้ แม่ไปสีข้าวร้านจีน ไปอีกคนละฝั่งกันนะพี่น้อง เพราะว่าคุณแม่เพิ่นไปกับคุณพ่อเพิ่น เพิ่นมีรถ เพิ่นก็ไปขนได้ นี่ก็เป็นแถวบ้าน แถวบ้านเด้อ นี่ก็ตรงไปนี่ก็เป็นสถานีรถไฟ ไปมาสะดวกสบาย มื้อวาน มื้อวันก่อนเนี่ย เขามีประท้วงกันนะ ในเมืองอยู่แถวอำเภอนะ พี่น้อง มีประท้วงกัน เผานั่นเผานี่กัน แล้วก็ก่อความวุ่นวายเนาะ ก็ประท้วงบ้านเมืองเพิ่นนั่นล่ะ ก็ผู้เฮามาอาศัยบ้านเพิ่นอยู่ก็ย้าน ย้าน ติล่ะ ไผก็ย้านเบิดทุกคนเด้ ย้าน ก็เงียบ อยู่ในความสงบ พี่น้องอาจจะเคยเห็นในข่าวเนเธอร์แลนด์เนาะค่ะ ข่าวต่างประเทศ อยู่ข้างๆ บ้านเหรอ ก็มีของอยู่ของกินเยอะแยะ เมื่อวานนี้ฝนตกค่ะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ พี่น้อง ไม่ได้อัปเดตชีวิตให้เบิ่ง ฝนตก ว่ามันตกซื่อๆ ทั้งตกทั้งลมทั้งหนาวพร้อม จั่งว่า โอ้ย ฝนก็ได้ มาหาตกมาลอกปอกแปก ตกคักตกแน่ นะคะ Den Haag Station Station ภาษาเนเธอร์แลนด์เขาว่า Station มันก็เป็นร้านแม่ลี ร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารไทย ต้มข่าแกงทอด สาย 1 สาย 15 สาย 12 อีก 5 นาที โอ้ อีก 9 นาที สาย 11 21 มาค่ะ มาแล้ว สายนี้เราไม่ไป เราจะไปสายนู่น เราจะไปสาย 12 อีก 4 นาทีนะคะ ตลาดนัด นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในรถแทมเรียบร้อยนะคะ เห็นบ่ ขึ้นแล้ว นี่ค่ะ ไป เป็นอย่างแล้ว ขึ้นลงให้ตืดบัตร หรือว่าใช้ข้างบัตร ATM ก็ได้ เขาว่า <laughs> ฝากให้พี่ให้น้องฟัง ถึงแล้วนะคะ นี่คือตลาดรถที่มาสาย 12 นะคะพี่น้อง มาตลาดนัด เราก็จะไปเดินดูนะคะว่าตลาดนัดเขาสิซื้ออีหยังแหน่ มีอีหยังแหน่นะคะ ก็สิมีของแบบว่า แผนกปลา แผนกผัก แผนกผลไม้นะคะ เยอะแยะ พี่น้องเคยติดตาม พี่น้องก็สิฮู้ดีเนาะ ว่ามีอีหยังแหน่ น้องก้อย ตลาดฝรั่ง เฮาคนไทยเฮาก็กินเผ็ดกินเค็ม เฮาก็ซื้อไป ปลาฝรั่ง <laughs> เฮาก็ไปคั้นส้มจั่งซี้นะ ยามคั้นส้มก็เอามาเฮ็ดส้มปลา หมูก็เอามาไว้ผัดไว้ทอดเนาะค่ะ อาหารรวมๆ แต่ว่าอันนี้นะพี่น้อง อาหารบ้านไผบ้านมันเด้ บ้านฝรั่งเขาเจ้าก็เฮ็ดของฝรั่ง แขกเขาก็เฮ็ดของแขก ก็กินเผ็ดกินเค็มคือกัน นี่ เดี๋ยวสิพา พุ้น อันสุดท้ายหมู่นั่นคือแผนกอันของ โอ้ สวัสดีจ้าพี่น้อง บ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ เขาบ่ให้ถ่าย เขาบางร้านเขาก็ห้ามถ่าย ก็เลยได้ซื้อหมู <laughs> บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคักๆ เพราะว่าบางร้านเขาอาจจะมีแบบว่าหลบหลีกภาษีแหน่ การขายของเนาะ แม่ค้าตลาด เขาบ่ให้ถ่าย อ้าว พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า